โอ้ย ยอดอีหลีว่ะ เจียวกากหมู ก็จะเอาน้ำมันน้ำมันของหมู แล้วก็ผมกะทิ ผมพอกับเชฟกระทะห่างคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องวันนี้ อู้อากาศหนาว ช่วงเช้าๆครับ ช่วงเช้าๆ สไตล์เชฟกระทะห้าง เชฟกระทะห้างต้องต้องทำอาหารแบบนี้นะครับ แต่ยังกินน้อยยายไผ่นี่ยายไผ่ทั้ง ยุโรป ยายไผ่ชาวนา เมืองนอก คนกาฬสินธุ์ แล้วก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงกับ ยายสีสีครับยายสีสีอยู่ เมืองอย่างนอบอกโด บอกโดของฝรั่งเศสครับ แต่ก็หลายๆคนแหละครับ หลายๆคน ที่บ่ได้กล่าวถึง ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อพี่น้องชาว YouTube จากใจจริงของ ยูทูป บ้านนอกครับเราจะ ดูแลซึ่งกันและกันติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าถึงจะหลอดทอดฟังพุ่นละ ตอนนี้ก็มาเบิ่งผมเกี่ยวกับกากหมูซะก่อน อันนี้ก็สิผัดกะเพราเนี่ยครับนี่ ผัดกะเพราหมูอันนี้เครื่องกะเพรา นี่ก็เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายภาพให้เบิ่งใกล้ๆนี่นะครับ อยู่ประมาณนี้ ว่าผมสิผัด ผัดกับผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราหมูชิ้น ใบกะเพราก็เอามาเป็นเป็นงาเลยครับนี่เอามาเป็นงาเลยบ่ได้เด็ดเป็นใบหรอก เอามาเบิ่งนี่ต่อ ต่อเนื่องเลยอยู่ในส่วนเดียวกัน ก็สิได้แล้วนี่ สิได้แล้ว เอาเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งผัดกะเพราครับผมต่อไป สูตรของ ยูทูป บ้านนอก เชฟกระทะห่างครับผม ผมสิบ่บอกว่าใส่หยัง ใส่กระเทียมใส่หอมหอมแดงครับกระเทียมหอมแดงสับ พริกขี้หนูสดขี้หนูแดงสดนะครับ มะเขือด้วยก่อน รสชาติของเชฟไอสไตล์ของเชฟกระทะห่างออกแบบนี้ จะมี หอมแดงหอมแดงปอกแล้วทุบสับละเอียดแล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่พริกขี้หนู เอามาผัดผัดใส่น้ำมันหมูที่เจียว ไปก้อนหนานี่นะครับ รสชาติจะได้หอมๆว่าเขาต้องผัด สาเหตุว่าทำไมผัดกะเพราทำไมพริกมันเหม็นเขียวเพราะว่าตอนผัดเนี่ยคนคนก็ผัดเขาเขาไม่ได้ผัดนี้ก่อน อาจจะเป็นด้วยความรีบหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ครับหลังจาก สุกเรียบร้อยแล้ว มันหอมแล้วเขาก็เอาหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปผัด อันนี้ผมใส่หมูหมูชิ้น หมูชิ้นนะครับผมใส่ลง เอาเอาไว้ตะคลุกเข่าครับคลุกจิกคลุกจิก เอาใส่ไปจังน้อยเอาบ่บ่หลาย นี่ครับประมาณนี้ เอาฟืนเข้าไป สไตล์ของผมจะสไตล์ง่ายๆครับเชฟกระทะห่าง ผัดให้สุกครับพี่น้องผัด ให้รสชาติเข้ากัน เครื่องปรุงกะเพราก็ไม่มีอะไรครับมีพวกนี้ ซอสปรุงรสนะพวกนี้ ซีอิ๊วขาว ขาดอะไรคือซีอิ๊วขาวเพื่อรสชาติ ใส่หลายๆ บ่บอกว่าอีหยังหรอกบ่บอก ต้องใส่หลายหรอกเดี๋ยว รสหวาน หลังจากใส่เครื่องปรุงหมดทุกอย่างแล้วครับใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำเนี่ยมันจะมีหลายอย่างครับแบบแบบหวานแบบไม่หวาน เราเลือกครับเลือกเอาที่มันไม่ไม่หวานมาก ใส่เพื่ออย่าง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับซีอิ๊วดำสำหรับผัดกะเพรา แต่พวกกุ๊กเขาใส่เขาจะใส่ให้สีมันสวย ให้ออกสีทอง มีอะไรหรอครับกับทำกับข้าว ง่ายยิ่งกับปอกกล้วยอีก แล้วก็ชิมดู ชิมดู ขาดอะไร อื้อหือ นี่ก็ใส่กระใบกะเพราลงไป กะเพรานี่ ลงมาทั้งสวนเลยพี่น้อง โอ้ หูดไปเลย รูดใส่รูดใส่ เป็นก้านเป็นก้านเนอะ นี่จะใส่ ใส่ข้าวลงไปคลุก เขายังว่าเหนียวแท้ นี่ก็เรียกว่ากะเพราคลุกข้าว ทำง่ายๆสไตล์เชฟ กระทะห้างครับทำง่ายๆสไตล์เชฟกระทะห้าง อาหารไม่มีสูตรตายตัว แล้วแต่ใครจะทำ ขนาด โรงแรมใหญ่ๆมันยังบ่ตายตัวเลยสูตรอาหาร เพิ่มสีสันอีกสักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่เนาะนี่ใกล้ๆ จัดเป็นจานเลยครับ ดีใจพี่น้อง กะเพราคลุกข้าวสูตรเชฟกระทะห้าง ได้ไปแล้วหนึ่งจาน ใส่อีก นี่นะครับผัดกะเพราคลุกข้าว เอา ยังต่อบาน เสร็จแล้วครับผม ข้าวไป